สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ฝนตก อากาศสดชื่น เย็นสบายมากเลย เช้านี้จะพามาดูต้นไม้ <laughs> มีพี่อึ่ง มีพี่อึ่งด้วย ดูที่พี่อึ่งแกจะไปไหน แกชอบมาตะกุยกระถางนอนว่าเช้ามาทำไมกากมะพร้าวกระจุกกระจายในกระถาง พี่แกขุดนอนนี่เอง แกมาอยู่ด้วย อันนี้ต้นไม้ที่เราเตรียมจัดสวนเนาะ มีทั้งเก่าทั้งของใหม่ เราจะมาแบ่งลงกระถางที่เราเตรียมไว้อยู่ในสวนนะคะ โน้นนะคะ เราเตรียมกระถางไว้แล้ว เราจะทำสวนตรงนี้ ทำที่วางเรียงใหม่ เราจะพามาดู เราต้องเก็บไว้ในบ้าน ตอนไม่อยู่ อันนี้คือต้นไม้ที่เราได้มา ยกเข้าบ้าน ฝากหลวงพ่อไว้ด้วยเวลาไม่อยู่บ้าน เดี๋ยวน้องโดนยก เราก็เพิ่งหัดเลี้ยงเนาะ อันนี้ด่างฮาร์ป เพื่อนๆที่เก่งๆแล้วน่าจะรู้จักกันเนาะ จะมาลงแปลงแยกใหม่ อันนี้ได้มาใหม่เลยค่ะ อันนี้ที่เขาเล่นลายซันโตโซมา อันนี้สตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ ได้มาอีก2ต้น ตอนแรกเราได้ต้นนี้เนาะ ได้น้องมาต้นนี้ นี่เราได้มาอีก2ต้นใหญ่ ก็จะมาลงแปลงแยกหน่อ อันนี้มีหน่อและ2 มีต้นละ2หมดเลย อันนี้เราก็ได้มาอีกอันนึง แม่กุสุมา ได้มาเมื่อวานนี้เอง อันนี้เลย อันนี้ชื่อแกเรียกยากกันเนาะ อะไรนะคะ คิมเพชรอะไรบาเกีย เรายังไม่เก่งเนาะ มันเป็นกระถางเล็กมาเนาะเราก็ต้องมาแยก ให้มัน ใหญ่ขึ้น ให้เขาเขียนป้ายติดมาให้ด้วย อันนี้ Black Velvet อันนี้จะเป็นแบบถ้าสวยต้นใหญ่ที่ร้านเขาจะแบบ สวยเป็นกำมะหยี่เลย มัน อันนี้ออมชมพู และก็ ถุงเงินถุงทองได้มา2ต้น อันนี้สวยมากเลย เดี๋ยวเรา จะทำสวนข้างๆบ้านนะคะ รอติดตามนะคะ ถ้าลงสวนเสร็จ อันนี้ต้องฝากไว้หลวงพ่อไว้ในบ้านก่อน ฝนตกด้วยแล้วก็ ไม่ได้อยู่บ้านก็เลยต้องขนเข้าบ้าน ไม่มีใครอยู่ ก็เดี๋ยวรอชมผลงานนะคะ เราจะทำสวนข้างบ้านนะคะ เช้านี้เพื่อนๆคงจิบกาแฟตกทั่วไทยเลยพายุ น่าจะอยู่บ้านจิบกาแฟกันเย็นสบายเลยเนาะ แล้วเจอกันนะคะ สวนน้อยๆกับไม้มงคลไม้ด่าง ที่เราหัดเลี้ยง แล้วเจอกันค่ะ เราจะสวนเสร็จกันนะคะ จะให้ชมอีกทีนึง คลิปนี้สวัสดีค่ะ ตอนเช้า แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ